Good morning from บ้าน Grandma พี่น้องคะ เวลาทรายมาบ้าน Grandma ทรายชอบ ดูวิวพี่น้อง ตอนเช้ามาส่องดูวิว บรรยากาศดีดีนี่แหละย่าหลานเพิ่นตอนเช้าก็ล้างถ้วยกินข้าวเช้าเสร็จพี่น้องคะ นี่เขาล้างแบบนี้นะคะ ใครเคยติดตามมาคนเก่าแก่อังกฤษจะล้างแบบนี้ ไม่มีน้ำล้างอีกที <laughs> ย่าหัวเราะ I talk about ไอ้ washing up different from Thailand เขาจะทำแบบนี้ตลอดเลย ถ้าเป็นคนเก่าแก่ที่ไม่ได้ใช้เครื่องล้างถ้วยนะคะ พี่น้องคะนี่คืออังกฤษแท้ๆเลย ย่ากับหลานช่วยกัน กินข้าวเช้าเสร็จ ย่าเขาไม่ชอบเอาไว้เนาะน้อยๆเองดิแต่ว่าย่าก็ล้างพี่น้องเนาะแต่ก็เลยถ่ายให้ดูน้องไม่ดีก็ช่วยย่าน้องไม่ดีเก่งจังเลย ยังไม่ล้างหน้าเลยไหนหน้าเอามาดูซิหน้ามีขี้ตาไหม <laughs> ไหนมีขี้ตาไหม <laughs> ยังไม่ล้างหน้าเลย เปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าวเสร็จเดี๋ยวนางก็ไปล้างหน้าทำอิงแลนด์ค่ะพี่น้องคะสวัสดีทุกคนหวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ <laughs> สวัสดีตอนเช้าจากบ้านคุณย่าเนาะบรรยากาศดีดีนั่นแหละวันนี้ทรายจะนั่นเนาะค่ะจะถ่ายบรรยากาศที่บ้านคุณย่าให้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง มีคนสนใจหลายคนเนาะวันนี้ไม่ได้ทาหน้าแต่งตานะ <laughs> หมายถึงว่าไม่ได้เขียนคิ้วไม่เป็นไรเนาะพี่น้องกันละไม่ขี้เกียจเตรียมของอันนี้คือชุดที่จะทำงานทาสีไอ้เก้าอี้ให้คุณย่าเนาะจะถ่ายทอดชีวิตของคนที่นี่เหมือนกับชีวิตของคุณยายให้ดูว่าในวันหนึ่งนี่เขาทำอะไรบ้างประมาณนะคะ ประมาณเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ถ่ายทุกวันก็คือประมาณนี้จะจะประมาณนี้นะคนที่นี่เนาะค่ะยิ่งเป็นคนแก่ๆเป็นคนที่มีอายุเหมือนคุณย่านี่เขาจะชอบทำอะไรแบบว่าแบบเดิมเป็นเป็น step step แบบนึงเขาเรียกว่า routine หมายถึงว่าเช้ากี่โมงอันนั้นทำอันนี้กี่โมงนั่นนั่นนั่นนี่นะคะจะเป็น step step ไปนะคะเนาะก็คือ routine เขาชอบทำทำแบบว่ามี routine ของตัวเองเนาะยิ่งเป็นคนแก่แบบนี้เนาะนั่นแหละถ้าจะถ่ายให้ดูเพราะคนสนใจมากว่าคุณย่าเขากินอะไรตอนเช้าเขาทำยังไงเขาถึงมีชีวิตอ่าที่ดีหมายถึงว่ามีดูเหมือนกับเป็นคนมีสุขภาพจิตดี แล้วก็เป็นคนมีสุขภาพดีอะไรอย่างนี้แล้วอยู่ได้ถึงแปดสิบเจ็ดปีตอนนี้ยังกระฉับกระเฉงอย่างคล่องแคล่วเนาะค่ะนี่คือส่วนที่เป็นของคุณย่าไม่ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น คนอื่นอาจจะเขาอาจจะทำแตกต่าง หรือคนอื่นอาจจะทำแบบคุณย่าแล้วเราไม่ได้เป็นแบบย่าแต่ว่านี่คือเรื่องราวของคุณย่าเนาะจะจะถ่ายให้ดูคือคนสนใจถามหลายอย่างหลายเรื่องคุณย่าใจก็เลยจะถ่ายให้ดูเนาะเพราะว่าไม่มีค่อยมีโอกาสไม่ค่อยไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ถ่ายนั่นแหละคุณย่าสบายๆนะคะห้ามห้ามซีเรียสคนไหนที่แบบว่าคิดมากเนาะลบการคิดมากออกไปย่าให้ถ่ายเนาะค่ะถ่ายได้เลยย่าเขาบอกเนาะเขายินดีถ่ายทอดเรื่องราวของเขาไม่ได้เป็นเรื่องแบบว่าจุกจิกจุกจิกส่วนตัวอันนี้คือเรื่องทั่วไปเนาะค่ะเราจะถ่ายให้ดูเนาะว่าตอนเช้าเขากินอะไรบ้างเนาะมาดูตอนเช้าอาหารของคุณย่าจะมีอะไรเนาะค่ะ นี่จ้ะนายจะถ่ายให้ดูตอนนี้นะคะขณะนี้ช่วงนี้เดือนนี้อาหารเช้าของคุณย่าจะเป็นตัวนี้นะคะนี่คุณซื้อมาไว้สองกล่องทรายจะเอามาให้ดู เอามาให้ทุกคนดูอ่าเขาจะทาน อันจะเป็นซีเรียลค่ะพี่น้องค่ะเป็นซีเรียลเนาะตอนนี้ย่าย่าเขาจะทานตัวนี้เขาบอกอร่อยดีอันนี้คือ ส่วนใหญ่เนาะค่ะจะอาหารเช้าที่นี่จะเป็นซีเรียล แล้วแต่จะเป็นในรูปแบบไหนเนาะค่ะเขาทานตัวนี้เขาทานแบบนี้ไปสักพักถ้าเขาเบื่อเขาก็จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่เนาะพี่น้องคะก็คือธัญพืชนั่นแหละเขาเรียกถ้าเป็น เปเปไปตามภาษาบ้านเราก็คือซีเรียลก็คือธัญพืชเนาะตอนแต่ก่อนย่าเขาทาน Weetabix Weetabix เนาะ Weetabix แล้วเขาก็เอ่อเปลี่ยนมาเป็นอันนั้นเป็นตัวนี้เป็นธัญพืชก็เป็น ธัญพืชที่ทรายให้ดูอันทีนี้ บางวันเนาะเขาก็จะทานเป็นขนมปังปิ้งค่ะขนมปังปิ้ง เนาะอันนี้คือ ย่าเขาจะเอาแช่แข็งไว้แล้วเขาเอาจะเอาออกมาแบบนี้ใส่ถุงไว้ให้มันละลายนะคะพี่น้องค่ะ นี่คือถุงแบบพันปี <laughs> ใส่ใจให้ดู เขาจะเอาออกมาเขาจะมีความจำได้ได้ดีเลยว่าเขาจะเอาออกมาไว้ให้มันละลายตรงนี้เนาะค่ะอันนี้คือเป็นขนมปังแช่แข็งของคุณย่านี้มาถึงหลังจากที่เขาซื้อมาจาก จากห้างเนาะค่ะเขาก็จะแช่แข็งทันทีเลยของคุณย่าเนาะเขาจะถ้าเอาออกไว้ข้างนอกเขาอยู่คนเดียวเขากินไม่หมดอย่างนี้เนาะค่ะมันจะขึ้นราง่ายเขาจะแช่แข็งเลยเขาแล้วก็ออกมาทีละสองแผ่นหรือกี่แผ่นตามที่เขาต้องการเอามาไว้ในกล่องนี้แล้วก็ปิดไว้ นะคะนี่ หรือว่าเวลาทำทำขนมปังปิ้งเนี่ยเอาแบบ จากแช่แข็งเอาไปเอาไปใส่ในที่ทำขนมปังปิ้งเลยก็ได้นี่แหละคืออาหารเช้าของคุณย่าประจำเลยเนาะพี่น้องค่ะ อาหารเช้าประจำของคุณย่าก็ก็แบบนี้เปลี่ยนไปเรื่อยเนาะก็คือ เหมือนที่ใส่ถ่ายให้ดูเป็นซีเรียลหรือไม่ก็ขนมปังปิ้งเนาะอันนี้จะเป็นน้ำดื่มส่วนใหญ่ย่าตอนเช้าเขาจะดื่มเป็นอันนั้นเป็น อันนี้ไม่มีบอก <laughs> เป็นกาแฟนะคะตอนเช้าแล้วคุณย่าจะดื่มเป็นกาแฟตอนเช้านี่ค่ะกาแฟของคุณย่านะคะ ดื่มกาแฟคู่กับอาหารเช้าของเขานี่แหละอาหารเช้าเนาะเดี๋ยวอาหารเที่ยงใส่จะถ่ายให้ดู ที่คุณย่ากินประจำเลยก็ประมาณนี้เนาะก็จะหมุนไปเรื่อยเนาะบางวันก็เป็นขนมปังปิ้งบางวันก็จะเป็นซีเรียลซีเรียลก็ซีเรียลก็ไม่ใช่แบบเดียวเนาะค่ะซีเรียลกินไปสองสามอาทิตย์แบบนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่เนี่ยแหละก็คือธัญพืชเนาะเดี๋ยวใส่จะให้ดูผลไม้ ผลไม้ที่ย่า นี่ทานประจำเลยก็คือแอปเปิลพี่น้องคะแอปเปิลเนาะเขาจะซื้อมาเขาจะทานวันละลูก ซื้อมาให้ครบหนึ่งอาทิตย์เลยเนาะแอปเปิลที่นี่เขาจะมีสุภาษิตว่า an apple a day keep doctor away <laughs> พี่น้องคะก็คือกินแอปเปิลวันละลูกเราจะไม่ได้ต้องไปหาหมอคือให้ทำให้หมอออกห่างเรานะนะเป็นคำสุภาษิตเนาะ an apple an apple a day keep doctor away พี่น้องนี่แหละเนาะแล้วนี่ก็จะเป็นวิทยุวิทยุของคุณย่าเขาจะฟังวิทยุไปด้วยตอนเช้าๆพี่น้องค่ะคือคนแก่นะคะอันนี้วิทยุเพิ่นแล้วก็เป็นประเภทยาเนาะคุณย่ามีโรคประจำตัวอยู่นะอันนี้คือยายาของคุณย่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขาจะเขาจะไม่มีโรคเนาะของย่าแต่ว่าอยู่ได้อยู่กับโรคก็กินยาทุกวันน่ะนะเขาจะเป็นหอบหืดพ่นยาเนาะมียาพ่นแล้วก็เป็นพวกกระดูกพรุนแล้วก็เป็นอ่าเป็นอหย่างเนาะเป็นความดันสูงอะไรอย่างนี้เนาะค่ะเนาะความดันตอนนี้ได้ได้หยุดยาแล้วเนาะแล้วก็เบาหวานไม่ได้เป็นคุณย่าตอนนั้นไปตรวจก็คืออยู่ borderline borderline ก็คืออ่าเกือบจะเป็นอยู่ตรงที่อันนั้นเลยเส้นคาบเส้นนะ borderline เขาเรียกเนาะเขาก็เลยให้ย่าควบคุมอาหารเนาะไม่ไม่ไม่อยากกินขนมพวกอ่าคุกกี้เยอะอะไรถ้าเคยกินห้าแผ่นหกแผ่นต่อวันก็ลดลงเป็นหนึ่งแผ่นสองแผ่นอย่างนี้นะจ๊ะเนาะตอนนี้ย่าโอเคแล้วควบคุมได้ก็ไม่ไม่ต้องถึงขั้นกินยานั่นแหละโอเคพี่น้องคะเดี๋ยวกิจกรรมก็ประมาณนี้ตอนเช้าแล้วก็คุณย่ากินข้าวเสร็จเขาก็จะไปอ่านหนังสือดูทีวีเขาเนาะพี่น้องเดี๋ยวใส่ก็จะไปทำไอ้ทาสีให้คุณย่าก่อนทาสีเก้าอี้เนาะพี่น้องค่ะ
But I normally do.
อืมไอ้คือ
Keeps it um
แอร์
with um
แอร์
air.
อืมแอร์ yeah นี่คือกิจกรรมตอนเช้าของคุณย่าจะจะถ่ายให้ดู
Eh?
No, I talk with my camera.
Oh.
<laughs> I say you do every morning.
Yes, every morning.
Yeah ทุกเช้าเลยถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะ หน้าร้อนคุณย่าเขาก็จะมาเปิด garage ของเขาทุกเช้าเลยใช่จะถ่ายให้ดูว่า อันนี้คือหมายถึงกินข้าวเช้าอะไรทำอะไรเรียบร้อยเหมือนที่ทรายให้ดูนั่นแหละนี่ย่าเขาก็จะมาเปิดไว้นะคะ เขาบอกว่าให้มัน air circulate ก็คือให้มันลมพัดผ่านเนาะนอกจากซะว่าจะเป็นช่วงหน้าหนาวหรือว่าฝนตกหรือว่ามีหิมะย่าเขาถึงไม่เปิด Yeah, you do in the winter, mom. Winter, you do.
Yes.
Winter, you do.
Yeah.
Uh, unless
Unless it's um
snow.
right foggy.
Oh, foggy. Mm, mm, right. Okay.
Well, I think it's cold.
Yeah, a bit cold. <laughs> นี่ค่ะ ช่วงนี้บรรยากาศแถวบ้านย่าก็จะไม่ค่อยมีอะไรเนาะหมายถึงไอ้ garden ของเพื่อนสวนของเพื่อนนี่ มันมัน blow คือลมพัด หายไปหมดแล้วดอกกุหลาบดอกดอกกุหลาบคือดอกไม้ที่ย่าชอบเนาะคะแต่เขาชอบสีเหลืองเนาะมันอันนั้นหมดแล้วค่ะร่วงหมดแล้วทรายไม่ได้มาเนาะช่วงนั้นเออนี่แถวนี้ก็ร่วงกันหมดแล้ว เหลืออยู่ไม่กี่ดอกเองพี่น้องค่ะนี่แหละน่าอยู่ค่ะ บรรยากาศแถวนี้ เพราะว่ามันเงียบสงบหน้าบ้านไม่มีใคร ข้างบ้านไม่มีใครหลังบ้านก็ไม่มีใครเนาะมีแต่เพื่อนบ้านฝั่งนู้น นี่คือข้อดีแถวแถวหมู่บ้านนี้เขาถึงนิยมมาซื้อแล้วก็บ้านจะแพงเนาะพี่น้องบ้านจะแพงมากหมู่บ้านนี้เขาก็กลายเป็น posh แล้วเป็น posh ของหมู่บ้าน posh ก็คือหมู่บ้าน ถ้าเป็นภาษาบ้านบ้านเราก็คือไฮโซนะนะจ๊ะนี่แหละก็ทางเข้าไปในหมู่บ้านที่ทรายถ่ายให้ดู ที่ทรายเดินไปผับตรงนั้นจ้ะทางนี้ก็จะออกเป็นทางไปเดินเล่น แล้วก็มีหมู่มีมีบ้านหลังหนึ่งบ้านใหญ่ ๆ อยู่ตรงนั้น ทางเอาหมาเดินทางนี้เนาะนั่นแหละพี่น้องค่ะนี่บอกหนังสือนี่ออนแดมาสันลูก นี่คือหนังสือของ grandma ชอบอ่าน
Yeah, all them look.
อย่าออเรมจะอ่านให้ครบหมดอาทิตย์นี้จ้ะ <laughs> ละอ่านหนังสือ I say you like reading.
I love reading that, yeah.
Yeah, you love reading, yeah. นี่แหละจ้าเราจะทำอาหารเที่ยงกันพี่น้องวันนี้เป็น English breakfast <laughs> Say English.
I don't know whether you're talking to me or something on there.
<laughs> English breakfast แต่ว่ามากินตอนเอาเป็นอาหารเที่ยงนะจ๊ะเนาะนี่แหละก็จะมีไข่ดาวย่าเขาทอดอันนั้นอยู่ทอดไส้กรอกอยู่เนาะแล้วก็จะไข่ดาวแล้วก็มีเห็ดนั่นแหละแล้วก็มีเบคอนพี่น้องคะอันนี้ grandma ว่าอาจจะห้าสิบปีแล้ว Mom, you think fifty years old?
I won't think so.
Yeah. <laughs> คิดเอาพี่น้องย่าเขาจะเป็นคนใช้อะไรที่แบบว่าถ้าไม่หักไม่พัง
You see, look.
Yeah
Stuff all's gone.
yeah yeah ถ้าไม่หักไม่พังเขาจะไม่เปลี่ยนพี่น้อง แต่ว่านี่ย่าบอกดูอันนี้ มันมันมันอันนั้นออกออกหมดแล้วลอกหมดแล้วห้าสิบปี fifty years old เลยพี่น้อง นี่
I should think so.
<laughs> yeah yeah
Maybe more.
maybe more อืมย่าว่าอาจจะมากกว่าห้าสิบ maybe more Mom, maybe more.
Maybe more, yeah.
Yeah. คุณย่าก็ทอดไส้กรอกอืมแล้วก็ประมาณนี้แหละ สไตล์คุณย่าทรายชอบอันที่รองจานไหมค่ะ เป็นแบบเหมือนกับฟาร์ม เรื่องราวของฟาร์มเก่าๆพี่น้องค่ะ ทานง่ายๆ มาบ้านคุณย่าเพราะว่าเขาไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมากนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะขาดแต่ black pudding เนาะก็จะเป็น full English breakfast นี่ อันนี้ของไมเคิล ของย่ายัวมัม
Thank you. When are you going to see?
Whichever seat on, I sit on.
ย่านี่มา อาหารเที่ยงของครอบครัวเรา our family dinner today Mom I say our family dinner today
Yeah, very nice.
<laughs> yeah very nice ย่าชอบมากนะ very nice ก็คือย่าเขาชอบพี่น้องค่ะ
Right, shall I get away?
เอา breakfast มาเป็นอาหารไอ้เที่ยงนะอาจารย์เนาะนี่ค่ะ คือมื้อหนักของเขา
Daddy.
ถ้าบางครั้งไหมเขาก็จะเอาเป็นขนมปัง
Malay say it's easy ingredients.
ก็คือ bread เอามาทากินหลังจากนี้นี่แหละเนาะทรายถ่ายให้ดูก็คือกิจกรรมเอาของย่านี่ละอาหารเที่ยงเขาก็จะประมาณเที่ยงครึ่งหรือไม่ก็เที่ยงเนาะค่ะ
Easy.
ประมาณนี้เขาจะกินเวลาเป๊ะๆเด้อคุณย่านี่นี่เห็นไหมวันนี้ก็เกือบเที่ยงครึ่งประมาณนี้ไม่เกินเที่ยงครึ่งอาหารเที่ยงเพิ่นอาหารเย็นก็ประมาณห้าโมงเย็นนะพี่น้องเออเป็นแซนด์วิชมา what you drinking
Tea.
<laughs> tea อืมคุณย่าเนาะค่ะการ drink การดื่มของคุณย่านี้จะไม่ดื่มน้ำในช่วงที่เขากินข้าวพี่น้องค่ะ เห็นไหมตอนที่เวลากินข้าวเที่ยง แต่จะมากอดแก้วชาเนาะค่ะหลังจากดื่มโอ้หลังจากกินข้าวเสร็จเขาจะดื่มชา I say ชา mean tea ชา
Tea.
ชา
Cha.
เนี่ยชา
Yeah.
ชานั่นแหละก็จะมานั่งดื่มชาเนาะค่ะเป็นนั่งพักหลังกินข้าวเสร็จคุยกันคุณไมเคิลก็อยู่ฝั่งนู้นเลยพี่น้อง
Some people say cha even here.
อืม yeah some people say
For English.
ชา
Cha.
อืมนี่แหละที่พวกทรายทาตั้งแต่สามปีที่แล้วมั้งทรายคิดว่านะพี่น้อง
Yeah.
ประมาณนั่นแหละ ประมาณสามปีที่แล้ว มันไม่ดีที่ทา ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นแบบทาสีให้ย่า ตอนนี้ sandpaper น้องเมรีไม่ได้เตรียมชุดกางเกงมาเลย ตอนแรก คิดว่าจะได้ไปโบสถ์นะคะว่า เข้าโบสถ์ตอนเช้า
Don't get your skirt on it, look.
ก็เลยมีแต่ชุดกระโปรงที่จะไปโบสถ์แต่ลืมเตรียมชุดกางเกงมาให้น้อง
Back is aching.
No.
Oh my god เมรี
That's the tie part, part in you.
<laughs>
I need a Thai massage.
มาได้ดีโกสุดท้ายมาสาสามแรงแข่งขันพี่น้อง เกือบสี่โมงแล้ววันนี้ late จ้ะพี่น้อง เนาะดูวิถีชีวิตของคุณย่าก็คือปกติแล้วจะเป็นบ่ายสามค่ะ ถ้าอยู่บ้านเขาก็จะเป็นช่วงของการดื่มชาของย่า นี้ใส่จะทำให้เพื่อน เครื่องดื่มก็จะเป็นทางอังกฤษจะเป็นชาเนาะค่ะ เครื่องดื่มยอดนิยมของคนอังกฤษก็คือชาอันดับต้นๆเลย ย่าจูนเขาจะดื่มแบบว่าไม่ เข้มข้นเนาะค่ะ ก็เลยต้องเอาซองเอาเอาถุงเก่าของพวกทรายนี่ลงไป ในแก้วของคุณย่าแบบนี้ น่าจะเอาไปแช่ไว้สักหน่อยนี่แหละค่ะ ก็จะชงชาเป็นเวลาดื่มชาของเพิ่นนี่คือวิถีชีวิตของคุณย่าจูน Mum cup of tea
Oh. Thank you.
Right, huh?
นั่นแหละพี่น้อง ย่าเขาก็จะอ่านหนังสือ reading enjoy reading แล้วก็ cup of tea พี่น้อง
See.
เวลา
Has it dry?
It's very nice, Mom. Not dry yet.
Looks nice, yeah.
Yeah. Look nice and ผู้ตรวจการ
Yeah, look nice.
กันมาผู้ตรวจการ look nice สัญญาว่า You like it, Mom?
Yes, I do think it looks nice.
Yeah. ผู้ตรวจการ <laughs> นี่แหละค่ะเนาะมาทำนั่นทำนี่จ้ะพี่น้องคะเสร็จแล้วรอให้มันแห้งก่อน วันต่อมาเดี๋ยวนี้พี่น้อง
Eight o'clock.
คะ
Oh, eight o'clock.
วันหลัง
What's it?
คือมันแห้งแล้วก็เลยมาหมุน
Love to.
วางไว้ที่เดิมให้คุณย่านั่งอะนะจ๊ะพี่น้องนั่นแหละอยู่นี่ไม่ได้อยู่ ด้วยกันแต่ก็เหมือนเจอกันเกือบทุกวันค่ะ
I must have got wet room.
พวกไซก็มาแวะเรื่อยๆเกือบทุกวัน อันนี้วันหลังจากพวกไซกลับบ้านแล้วนะนี่
What's temper?
กลับเมื่อวาน แล้ววันนี้ก็มาอีก มาหมุนไอ มาขยับ
We'll have to go and put it on.
ที่ นั่งย่าให้มันพอดีกับที่เพิ่นนั่ง เมื่อวานนี้พวกไซทาสีอยู่แถวนี้เนาะ โอเคอยู่จ้ะ โอเคอยู่
I knew you do it too much, that.
<laughs> สองคนนี้
I knew you did it too much.
ไม่เข้าแกล้งเมลี่ แย่งขนมเมลี่
Oh, is it in your... <gasps> Look.